harddisk ยังจำเป็นไหมในปัจจุบันต้องบอกก่อนนะครับว่าหน่วยความจำหลักที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้จะเป็นหน่วยความจำแบบ เอส เอส ดี แบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่ามันทั้งมีขนาดกระทัดรัดมีความเร็วสูงที่เร็วกว่า harddisk เป็นสิบเท่าแต่ข้อจำกัดของ เอส เอส ดี ก็มีอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้าหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นไม่สามารถกู้ข้อมูลได้เลยหรือถ้าเราไม่ได้ใช้งาน เอส เอส ดี นานๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ดี ในเครื่องหรือ เอส เอส ดี พกพาก็ตามนะครับมันจะทำให้ข้อมูลที่อยู่ข้างในเนี่ยหายได้เพราะฉะนั้นใครที่ใช้หน่วยความจำแบบ เอส เอส ดี หรือใช้หน่วยความจำพกพาที่เป็นแบบชิปลักษณะนี้ต้องหมั่นต่อไฟเพื่อให้หน่วยความจำมันใช้งานได้นะครับส่วน harddisk จะมีราคาต่อความจุที่คุ้มค่ากว่าและจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการที่สามารถกู้ข้อมูลได้เก็บข้อมูลระดับสิบปีไม่มีหายแต่แน่นอนครับมันก็แลกมาด้วยขนาดที่ใหญ่แต่ว่าก็มีความจุที่ระดับสิบเทราไบต์ในราคาที่เราสามารถจับต้องได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเลือกซื้อหน่วยความจำในปัจจุบันแน่นอนครับโน้ตบุ๊ก พี ซี ใช้งานทุกๆวันแนะนำ เอส เอส ดี หรือใครที่ต้องการ render ผ่านวิดีโอที่เป็นพวก เอส เอส ดี พกพาตัวนี้จะเร็วแรงกว่าแต่ถ้าต้องการเก็บข้อมูลในระยะยาวและไม่ต้องมานั่งกังวลว่าข้อมูลจะหายแนะนำ harddisk backup ไว้ก็ดีนะครับใครที่มีข้อมูลเยอะอาจจะต้องซื้อพวก harddisk external หรือ harddisk แบบ พี ซี ลักษณะนี้เก็บไว้สำรองข้อมูลไว้ดูยันแก่ได้อย่างสบายๆ